นิทานก่อนนอนเรื่องกบเลือกในการละครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วกบฝูงหนึ่งอาศัยอยู่ในบึงแสนกว้างใหญ่อย่างสงบสุขมาช้านาน วันหนึ่งพวกกบจึงปรึกษากันว่าน่าจะหาเจ้านายมาปกครองดูแลพวกตนพวกกบจึงพากันร้องขอต่อเทวดาผู้สูงศักดิ์เทวตาก็ส่งท่อนซุงใหญ่ลงมากลางบึงพวกกบพากันขอบคุณและต่างตื่นเต้นดีใจพากันมาห้อมล้อมท่อนซุงนั้นไว้นานวันเข้าพวกกบก็รู้สึกเบื่อเจ้านายท่อนซุงขึ้นมาที่วันวันได้แต่ลอยนิ่งลอยนิ่งว่เกาะอาศัยเพียงเท่านั้น จึงวิงวอนกับเทวดาใหม่อีกครั้งว่าโปรดส่งเจ้านายที่เก่งกว่าน,นี้มาให้พวกเราด้วยเถิดเทวดาจึงส่งนกกระสาผู้หิวโหวยลงมานกกระสาก็ไล่กินฝูงกบผู้น่าสงสารกินทุกวันจนร้อยรอพวกกบที่เหลือต่างหวาดกลัวเลยพากันอ้อนวอนเทวดาอีกครั้งแต่เทวดากลับประวาดกลับมาว่าพวกเจ้านี้ไม่รู้จักพอจงทนอยู่กับนายที่เก่งกาจที่พวกเจ้าปรารถนาอยากได้ต่อไปเถิดในที่สุดนกกระสาก็จับกบกินจนหมดบึง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความโลภที่ไม่รู้จักจบสิ้นมักส่งผลร้ายขึ้นในภายภาคหน้า